สามคน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะมา มันกินยักยักษ์ไม่ได้นะ หนึ่งสองสาม
ช้าก็จะงอกขึ้นไปเรื่อยๆ
สวยหมดเลยใส่แว่นหมดทุกคน ใส่แว่นหมดทุกคนเลย
ถ่ายถ่ายถ่ายคู่กันก็ได้อ่ะใส่เลย
เออถ่ายคู่กันถ่ายคู่แป๊บนึง
มามาสามคนใส่
โอ้สามสีฟ้าหมดเลย
เสื้อฟ้าเสื้อฟ้า
นี่เราคือ
ใหญ่กระโดดไปถ่าย
สีฟ้าใช่ไหมเขาไม่ยอมรับเรา
เขายอมรับเราทีมชมพูฟ้ามาสีชมพูมา
ฟ้าชมพู
ฟ้ามาได้ไงได้ไง
ชมพูหมดเลย ถ่ายหมวย
เอาหมวยแล้วคู่นี้
ตกน้ำคู่นี้พร้อมจะโดด
ใช้ได้ใช้ได้
ก่อนตกก่อนตกน้
ผิดคู่อ่ะเนี่ย เฮ้ยผิด
เฮ้ยเอาข้างนี้บ้างใครทำในข้างนี้ได้
ำเอาสีคู่กัน
มันเรียนแบบกันไม่ได้
เอาไปถ่ายคู่กัน
เราไม่อยากจุ่มน้ำเลยเพราะมันจุ่มน้ำได้ด้วย
นะอย่าเลย แค่นี้ก็สวย
ลงไปสิบเมตร
ฮะ
ลงได้สิบ
อ๋ออ๋อผมว่าใช้ความสามารถของกล้อง
นี่อะไรเนี่ย
กล้องสามร้อยหกสิบองศา
เหรอ อ๋อ
ถ่ายถ่ายไปก่อน
กล้องเหรอเนี่ย
ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวไปเลือกเอา
วิดีโอ
เดี๋ยวเลือกเอา
เป็นวิดีโอใช่ไหมเป็นวิดีโอเหรอ
นี่
เล่นใหม่เล่นใหม่ เป็นแปดมือ
อ๋อ
มันดูเหมือนร้อนแต่พอลงมามันก็ไม่ร้อนแล้ว
ที่มารับตำแหน่ง
มีนานแล้ว
จำนวนปลาที่มีเท่าไหร่ แล้วนอกจากประชาชนมาซื้ออาหารปลาแล้ว แล้ว ถ้าไม่มีคนมา
เอาไปถ่ายมาถ่ายเลย
ครับสวยนะ
มามายืนตรง
ไม่ต้องทีละคนแล้วค่ะเป็นแถวเลย
เอาเอาละมายืนนี่ไงอยากจะยืนเนี่ย
อยากยืนอยากยื
แถวเลย ตรงนี้กันเลย
แกอย่าอยู่ในฟ้าดิ ฉันอยู่บนฉันตัวเล็กหน่อย
คนละขั้นคนละขั้น
ล้มเข้าไปเลยล้มเข้าไปแทรก
คนละขั้น คนละขั้น
อ้าวแล้วใครมาอีก
คนละขั้น
จบ หนึ่ง หันหน้าหันหน้ามาหนึ่งสองสาม
บังไหม
ไม่ได้ หนึ่งสอง ดอกไม้ไม่เห็นเลย
คนนี้คนนี้คนนี้ไม่เห็นดอกไม้
เดี๋ยวตรงนี้เฉยๆหันหน้ามา เอาหันหน้ามา
อันนี้เสานี่บัง เห็นในหมวกใครใหญ่
แต่ว่าอาจจะ
ข้างหลังข้างหลังกล้องใหญ่กล้องใหญ่
อุ้ยเสาที่อย่าบัง ตรงเสาลงไป
ไม่บางใครไม่บางใคร ไม่บางใคร
เสียงด้วยค่ะ เสียงด้วยค่ะ
แต่ก็ดีนะถ่าย เดินขึ้นมาแล้วถ่ายรูปไปเรื่อยๆเนี่ยนะมันทำให้ไม่เมื่อยนะ หายเหนื่อยหน่อยใช่ ไม่ไม่เกิน ไม่เกินครับ แดดร้อน
จับได้
อ๋อข้างบนเหรอ เขาถ่ายจริงป่ะเนี่ย
เห็นหรือเปล่าเนี่ย
เห็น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 
เห็นหมดเหรอ
หมดเขาบอกหมด
โอ้โห
ได้หมดไม่แน่ใจว่าตัวเอง เมื่อกี้สวย
เนี่ยอย่างเงี้ยกระโสก็ต้องอย่างเงี้ย
มีร่มแล้วก็เดี๋ยวเชิญครับเชิญครับมีอาหารให้เลี้ยงปลาด้วยครับ
ของมันนี่แล้วก็ไหลตรงนี้ครับ
อันนี้หมายถึง
ปลาครับบอกว่า
สวัสดีครับผมผอต้อนรับ คณะศึกษาโรงเรียนนะครับ มหาวิทยาลัยเชียงรายนะครับ วันนี้ที่ รุ่นหกนะครับ รุ่นหกนะครับเราเองก็ อ่า ที่ เป็นหกนะครับหกสิบท่านนะครับผมโดยทางข้าม น้ำ ครับเรามีอาหารปลาบริการด้วยนะครับท่าน ครับบริเวณที่ที่ท่านยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น คลองญวนชวนรักนะครับ เชิญครับเชิญ น้ำน้ำที่ผ่านการ บำบัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจะถูกส่งมาที่บริเวณคลองญวนชวนรักนะครับ ท่านจะสังเกตดูว่าน้ำน้ำจะ ค่อนข้างใสนะครับไม่มีกลิ่นนะครับ ปัจจุบันนะครับ ระบบบำบัดของเรานะครับจะเป็นระบบ ชีวมวล
ตา ของขึ้นมาจะถ่ายให้
เคยมาแล้วเคยมาแล้วจำได้เปล่า พื้นที่คลองยาวนะครับ
ตอนนี้ก็ยังดีต้อนรับครับเขาโปรยไปแล้ว
มีปลาคาร์ฟกี่ตัว
ปลาคาร์ฟเราลงไปน่าจะหลายหมื่นนะครับท่าน เป็นหมื่นตัว
เป็นหมื่นตัวเลย
ที่บ่อ ตรงนู้นนะครับ
อนุบาล
เขามีน้ำนะครับแล้วก็เย็น ไม่นานการจ้องกันแบบ
ก็ดูแดด
เที่ยวไหนอยากเที่ยว
ไม่จะเที่ยวแบบเย็นๆอ่ะ
เที่ยวแบบ
เอาเดี๋ยวแค่นั้นจ้า ต้นสุก
นั้น
เห็นหน้านี่
ตึง
ตึง
ตอนนี้จะแย่แล้วนะ เดี๋ยวจะแย่แล้วนะ มันไม่ไหวแล้ว มันร้อนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวได้มีโดมิโนล้มไปพรึบ
โอ้ยกำลังสดชื่นเลย
ไม่เป็นไรอย่าตก
กำลังสดชื่นเลย
น้ำหนักไม่รู้จะไปทางไหน
เราจะไปไหว้ที่ศาลเจ้าต่อนะครับได้ที่เองเหรอที่รถได้เลยครับ ถ่ายรูปกับปลาคาร์ฟก่อนก็ได้นะครับ
กลับบ้านได้
ไหนบอกมาแล้วไงไหนบอกมาแล้วไง ไหนบอกมาแล้วมาถ่ายอีกทำไม
มาแล้วอยากได้ดี
เฮ้ยแล้วมีเข้ากับปลาคาร์ฟเลยลงไปถ่ายกับปลาคาร์ฟเลย
เห็นข้างหลังไหมเห็นข้างหลังไหมมันถ่ายหมดไม่ได้เลย ใครถ่ายให้เนี่ย เมื่อกี้อ๋อหัวเราจะเห็นตรงไหนวะ เข้าใจนะว่าเป็นลูกหินเนี่ย เอาตรงนี้ หนึ่งเท ให้เขาก่อนให้เขาเดียวก่อนให้เขาเดียวก่อน
เดี๋ยวหยุดก่อนหนึ่งสองสามหยุดแล้วเดี๋ยว